ปลาช่อน คลุกแป้งทอด ทอดด้วยไฟกลาง นี่เดี๋ยวทอดให้กรอบเลย สุกเหลืองกรอบดีแล้วนะครับเสร็จแล้วก็พักสะเด็ดน้ำมัน นี่ ซอยบางมาหน่อย กรอบแห้ง แห้งเลย พริกกระเทียม จะผัดพร้อมกับเต้าเจี้ยว จะได้หอมๆ เต้าเจี้ยวนี่จะใส่มาก เมียสั่ง สูตรนี้ก็ ไม่ได้ใส่ขิงนะครับเพราะว่าไม่มี ง่ายๆเลย อ่ะหอมแล้วก็ใส่น้ำ หมูกันเลยนะครับ น้ำตาล น้ำปลา ซอสหอยนางรม พอโอเครู้เรื่อง น้ำซอสเดือดแล้วก็จะใส่ ปลา ขึ้นช่าย ใส่ไปเสร็จแล้วก็ น้ำเยอะๆนะครับเดี๋ยวปลาเนี่ยก็จะดูดน้ำซอสเข้าไปในเนื้อปลา น้ำแห้งเลย โอเคแล้วนะครับผักสลดแล้วพอเลย ปิดไฟ ใส่จาน นี่ น้ำแห้งเลย ปลาช่อนผัดขึ้นช่ายพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ดีนะครับ สูตรไม่ใส่ขิงซอยเพราะว่าไม่มี ปลาช่อนผัดขึ้นช่ายขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับมา เดี๋ยวหาเนื้อก่อน นี่ กรอบ เดี๋ยวดู กินทั้งกระดูกกินทั้งก้างเลยเพราะว่าหั่นบาง
ไปครับไปครับไปครับ โอ้